สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยอีสานจะพามาทำแกงเส้นเมืองอุดรนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีน่องไก่1น่องนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ มีลูกชิ้นเนื้อนะคะ กระเทียม ผักชีฝรั่งหั่นฝอยนะคะ แล้วก็ หอมหั่นฝอยนะคะ โอเคค่ะ เรามาทำส่วนผสมของเราเนี่ยค่ะ อันดับแรกนะคะ สับไก่นะคะ สับน่องไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปสับน่องไก่แป๊บนึงค่ะ ไก่ล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะไป ผัดให้ไก่เราเหลืองนะคะ ค่ะ ตั้งไฟนะคะ น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เอาสัก1กลีบใหญ่ๆนะคะ หรือว่า1หัวกระเทียมนะคะ ผัดก่อน แล้วก็ใส่ไก่ที่สับลงไว้นะคะ เอาไปผัดสัก10นาทีนะคะ ให้ไก่เราเหลืองนะคะ เปิดไฟกลางถึงแรงนะคะ รวนไก่ให้เหลืองนะคะ ประมาณ10นาทีนะคะ ค่ะ ช่วงที่เราผัดไก่ให้เหลืองนะคะ เราก็ เอาหม้อนี้นะคะ ตั้งไฟนะคะ เติมน้ำสัก1ลิตรนะคะ เพราะว่าเราทำกิน ไม่เยอะนะคะ อันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะคะ อันนี้ผัดไก่ให้เหลืองก่อนนะคะ อันนี้ค่ะน้ำ1ลิตรนะคะ เติมใส่หม้อลงไปเลยค่ะ ต้มให้เดือดรอไก่เราเหลืองนะคะ ช่วงที่เราลนไก่นะคะ ก็คือกระเทียมเราก็เหลืองนะคะ ทีนี้เราจะไปเทใส่หม้อที่เราเตรียมต้มน้ำไว้นะคะ ไก่เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ยังไม่ถึง10นาทีแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไก่เราเหลืองแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วเราจะไปใส่ในหม้อ ปรุงเรานะคะ อันนี้คือหม้อที่เราเตรียมใส่น้ำ1ลิตรเมื่อกี้นะคะ ต้มไว้ร้อนๆนะคะ ใส่กระเทียมที่เราเจียวลงไปกับไก่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ ให้น้ำแกงของเราอันนี้หมดแล้ว ซีอิ๊วดำหวานก็ได้นะคะ ให้น้ำแกงของเรามีสีออกดำๆน้ำตาลนะคะ เพิ่มรสชาติด้วยนะคะ เอา1ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ เสร็จแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ สูตรนี้ทำกินอร่อยมากเลยค่ะ ซีอิ๊วขาว 2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เราทำน้ำซุปนะคะก่อนที่เราจะเติมไก่ เกลือนะคะนิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะนะคะประมาณนี้นะคะ ปรุงเอานะคะคือรสชาติออกมาจะออกเค็มหวานนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะน้ำอ้อยนะคะ ครัวของเราใส่น้ำอ้อยนะคะสักก้อนหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งนะคะไม่เยอะนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะทำให้ออกเค็มหวานนิดนึงนะคะเนี่ยน้ำเดือดแล้วนะคะทีนี้เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่ที่เราทอดที่เหลืองเมื่อกี้นะคะรวนนะคะรวนใส่ไก่ลงไปนะคะแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะจนไก่สุก ประมาณ40นาทีนะคะไก่เราก็เปื่อยแล้วนะคะคือต้มให้เปื่อยเลยนะคะ แค่นี้ละค่ะอันนี้คือน้ำซุปไก่ของเรานะคะถ้าเราจะโยน กระเทียมทุบบุบๆสักหน่อยก็ได้นะคะค่ะกระเทียมนะคะบุบๆนิดนึงลงไปเลยค่ะน้ำซุปของเรานะคะ ทีนี้เราก็ปล่อย ตุ๋นเนื้อไก่ไปเรื่อยๆนะคะ ชิมน้ำซุปของเรานะคะออก หวานเค็มนะคะ ค่ะไก่ของเราที่ใส่ลงไปเลยผ่านไป25นาทีนะคะจะถึง30นาทีแล้วนะคะทีนี้เราก็มาเช็คไก่ของเราดูนะคะ สุกแล้วค่ะสุกแล้วแต่ยังไม่ได้เปื่อยมากนะคะทีนี้ใครไม่ชอบเปื่อยนะคะก็คือใส่เส้นไปได้เลยค่ะนะคะเส้นที่เราเตรียมไว้นะคะอันนี้สำหรับ1ถ้วยจริงๆนะคะกินคนเดียวชามใหญ่ๆเลยนะคะแซ่บนะคะรสจัดสูตรนี้นะคะเอาแค่นี้เลยไม่มีผงชูรสหรือไม่มีอะไรนะคะเพิ่มไข่ น้ำซุปของเรานะคะจะออกหวานรสเค็มนะคะเวลาเราไปปรุงข้างนอกกับน้ำส้มสายชูนะคะจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะจะอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ต้มไปให้เส้นเปื่อยสุกเปื่อยนะคะทีนี้เราก็ยกออกมาเลยนะคะ ใส่เส้นไปผ่านไป5นาทีนะคะทีนี้เราก็ใส่ลูกชิ้นที่เราผ่านะคะสี่แฉกนะคะเป็นรูปดาวนะคะใส่ลงไปเลยค่ะต้มต่อสัก5นาทีนะคะเส้นก็สุกสูตรนี้นะคะทำไมถึงไม่แช่เส้นในน้ำก่อนนะคะเพราะว่าเวลาต้มไปนะคะเส้นเราจะเละนะคะแต่ว่าใส่แบบนี้ไปเส้นเราจะสุกแล้วก็เหนียวอร่อยดีค่ะอุ่นไว้กิน วันหลังก็ยังเส้นเหมือนเดิมนะคะคือไม่เละนะคะ เดี๋ยวต้มไปอีกนะคะ จนลูกชิ้นเราสุกแล้วก็เส้นสุกนะคะค่ะผ่านไปแล้ว5นาทีนะคะมาดูเครื่องแกงเราเลยค่ะแกงเส้นเรานะคะ นี่นะคะเส้นเราก็สุกแล้วนะคะลูกชิ้นเราก็หัวแตกเลยนะคะเปิดแล้วสันสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรออีกสัก5นาทีนะคะตอนนี้ชิม น้ำแกงของเรานะคะ ออกหวานนิดนึงเค็มนิดนึงนะคะจะเติมเค็มอีกก็ได้นะคะเรามาปรุงข้างนอกได้ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือสุดยอดแล้วนะคะโอเคค่ะแล้วมา ตอนนี้เราปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอาเส้นตักใส่ชามเราเลยค่ะ นะคะ เอาเส้นใส่ก่อนนะคะ เส้นก้อนนี้ได้ชามใหญ่ๆเลยนะคะ เราโรยถั่วงอกลงไปนะคะแกงเส้นเมืองอุดรนะคะต้องมีผักนะคะก็คือ ถั่วงอกนะคะ แล้วก็ใส่หอมซอยนะคะ หอมซอยลงไป ผักชีนะคะถ้าใครไม่ชอบผักชีก็ไม่ต้องใส่นะคะ โอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ ตักลูกชิ้นโรยบนข้างหน้านะคะแต่งหน้าชามของเรานะคะ ลูกชิ้นก็จากครัวไทยอีสานทำเองทั้งนั้นนะคะ กลับไปดูคลิปแรกนะคะเดี๋ยวจะลงแชร์ข้างล่าง คลิปลงไปนะคะว่าสูตรทำลูกชิ้นทำอย่างไรนะคะทีนี้แล้วก็ปรุงเครื่องเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ต้องมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้แล้วค่ะนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ คลุกให้ดูนะคะน่าทานมากเลยค่ะสูตรนี้นะคะ ใช้เวลาแค่30นาทีนะคะเห็นไหมคะเส้นเราจะออก ค่ะเหนียวนุ่มนะคะ เนี่ยลูกชิ้น เนื้อนะคะจากครัวไทยอีสานของเรานะคะ ว้าว น่าอร่อยน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครัวไทยอีสานด้วยนะคะแกงเส้นสูตรเมืองอุดรค่ะ